ของการแปลงขบวนของโดรนของเรา นะเดินทางมาอย่างพื้นที่ การจะโลงนะครับทุกราชการทุกราชวงศ์คือดาวเสาร์นะครับ วงแหวนที่โคจร ขณะนี้กองทัพโดรนนะครับจำนวน สามร้อยแปดสิบ ลำ กำลังเคลื่อนขบวนนะอย่างเป็นระเบียบมีแบบแผนขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามราตรีเหนือเมืองนครพนม เพื่อเปิดโฉมให้พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนักท่องเที่ยวทุกท่านได้รับชม ความยิ่งใหญ่อลังการในวันนี้ โลกและจักรวาลนี้เต็มไปด้วยความลี้ลับมหัศจรรย์ ที่รอคอยให้มนุษยชาติได้ยังไม่ท่วมถึงข้อเท้าด้วยซ้ำ คือโลกมนุษย์ใบนี้ ครับผมอันนี้เป็นรูปโลกนะครับท่านจะเห็นแผนที่ของทวีปต่างๆนะครับ ที่ประดับไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อให้เห็นว่าโลกของเรานั้นมี คุณมีประโยชน์มีความลี้ลับมากมายแฝงอยู่ซึ่งรอให้เราได้ค้นพบและเทคโนโลยีเป็นเสมือนกุญแจสำคัญที่จะไขความลับความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับเพื่อความอำนวยความประโยชน์ต่างๆให้แก่มนุษยชาติโลกของเราอยู่ในจักรวาลใบนี้นะครับดวงดาวนะครับมีอันนี้คือดาวเสาร์นะครับจะเห็นวงแหวนที่โคจรอยู่รอบๆดาวเสาร์และมีดวงจันทร์บริวาร เป็นสัญลักษณ์ของจักรวาลนี้ที่เราพยายามค้นหาคำตอบนะครับเป็นความรู้ที่อยู่ภายนอก นะครับ มีตำนานความเชื่อว่าจักรวาลนี้สมดุลไปด้วยสิ่งที่เป็นกายภาพ และจิตวิญญาณ จิตวิญญาณธรรมชาติคือสิ่งที่มนุษยชาติให้ความเคารพนับถือ เพราะจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้มนุษย์นั้นเกิดความยำเกรงและเกิดความเคารพ ต่อธรรมชาติ ที่เรานี้ได้อาศัยอยู่ พระยานาค เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ สัญลักษณ์แห่งการปกปักพิทักษ์รักษา สัญลักษณ์แห่งความเชื่อความศรัทธา อันนี้ก็จะเป็นภาพขององค์พระยานาคนะครับที่ลอยอยู่เหนือนะครับพระยาศรีสัตตนาคราช ในคืนวันออกพรรษานะครับที่นครพนมเหล่าพญานาคก็จะมาบูชาพระพุทธเจ้า ณแม่น้ำโขงแห่งนี้ตามตำนานเชื่อว่าเป็นที่สถิตของเหล่าพระยานาคราช ทั้งเก้าตระกูลนะฮะก็คือพญานาคทั้งเก้าวังบาดาลสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ที่สำคัญนะครับก็คือองค์พระยาศรีสัตตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคผู้ใหญ่ที่พิทักษ์รักษานะครับพี่น้องชาวไทยชาวลาวตลอดริมแม่น้ำโขงแห่งนี้ซึ่งทอดตัวมากกว่า สี่พัน กิโลเมตร ตลอดพาดผ่านนะครับประเทศทั้งหมดนาคราช อันนี้เป็นภาพของพญาศรีสัตตนาคราชที่กำลังพ่นน้ำเป็นน้ำทิพมนต์บันดาลความโชคดี ความร่ำรวยความสุขสมหวังนะครับตามที่ทุกท่านปรารถนา พระยาศรีสัตตนาคราชนั้นจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งเป็นทิศที่พระศาสนาเดินทางมาอย่างพื้นที่ทางนี้ ในทุกคืนของวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ตามตำนาน เหล่าพระยานาคทั้งหลาย เหล่ามนุษย์ทั้งหลายจะรวมกันเพื่อสักการะบูชาพระพุทธเจ้าในคราวที่เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ หมู่มนุษย์นั้นก็จะมีพิธีบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาแม่น้ำลำธารด้วยพิธี อย่างเช่นที่จังหวัดนครพนมของเราก็จะมีการไหลเรือไฟนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองบูชาพระศาสนา บูชาจิตวิญญาณธรรมชาติ เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของแม่น้ำลำธาร เป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนานไม่ขาดสายนะครับ ท่านจะได้รับชมเรือไฟที่มีความงดงามระยิบระยับในยามค่ำคืน ประหนึ่งว่าเราปลิดเอาดวงดาวบนท้องฟ้าลงมาประดับไว้ที่แผ่นน้ำริมแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับ เรือไฟตระการตาที่ลอยไป เคียงคู่กับกระทงสายนับหมื่นนับพันนับล้านดวง นะอันนี้เป็นภาพของกระทงสายนะครับที่ลอยอยู่บนแม่น้ำเคียงคู่ไปกับเรือไฟ อันนี้เป็นธงชาติของพี่น้องสปปลาวนะครับ และธงชาติไทยสื่อถึงความแน่นแฟ้นความเป็นพี่น้องนะครับ ประเทศสยามของเราประเทศไทยของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับมาหลายร้อยปีก็ด้วยพระบารมีของพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับ ทุกรัชกาลทุกราชวงศ์จนจบถึงปัจจุบันนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดจนพระสมเด็จพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ได้ทรงอภิบาลชนชาวไทยให้ประสบสุขสำราญนะครับผม เรามีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ที่เป็นเครื่องจรรโลงวัฒนธรรมของชาติจรรโลงชาติไทยของเราให้เจริญรุ่งเรือง และที่เป็นยอดแห่งความศรัทธาของเราทั้งหลาย นั่นก็คือองค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็นหัวใจของพระธาตุทั้งปวง อ่านี่เป็นพระธาตุพนมนะครับสามมิติท่านจะเห็นว่าพระธาตุพนมองค์นี้จะมีด้วยกันสองด้านนะครับ ก็แสดงให้ถึงความยากของการแปรขบวนของโดรนของเรา ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนะครับ โดรนบังคับนะครับ วันนี้ทั้ง สามร้อยแปดสิบ ลำจากสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับนะครับ โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และจังหวัดนครพนมวันนี้โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านวันชัยจันทร์พรนะครับ ภาพสุดอลังการในค่ำคืนงานไหลเรือไฟนะครับ ของจังหวัดนครพนมในวันนี้
ทำได้ดีก็ย่านมันชนกันนั่นแหละ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งส่งกองทัพมาของโดรนกลับสู่รังครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ คณะน้องๆนักศึกษานะครับในการควบคุมโดรนนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง กรุณาหันหน้ามาทางนี้นิดนึงครับท่านครับ